สิ่งที่เขาจะชอบกิน เด็กๆก็จะชอบกิน เออเนาะ เราก็ไม่ได้ซื้อไอ้นี่มา จริงๆมาอบให้ก็ได้นะเครื่องในไก่อ่ะ ซื้อเครื่องในไก่มาเข้าตู้อบให้ก็ได้นะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องส้วมด้วยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์ให้น้องส้วมด้วยนะครับ ส้วม ไข่ต้ม เขาจะชอบกินหมูเขาชอบกินหมูต้ม อืม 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 น้องตุ๋นคอยอยู่ใช่ไหมลูก อ๋อรู้ละรู้ละ รู้แล้วว่าแม่จะถ่ายยังไง แม่ก็จะเอาเจ้าตุ๋นขึ้นมาตรงนี้ ถ้าขึ้นเก้าอี้เตี้ยเขาก็จะลงได้นะ ก็จะปีนลงไปอ่ะ <laughs> อ้าวนี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง เออ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อืม อ่ะมาเร็ว หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันมาทางนี้หันมาทางนี้ ไม่หัน เด็กๆไม่หันมาทางนี้ เด็กๆหันหน้าหนีเดี๋ยวนะเด็กๆหันหน้าหนีแล้วก็ต้องหันมาทางนี้สิ <laughs> เออเนี่ย โอเค มานะ ว้าว